<coughs> กราบสวัสดีพี่น้องด้วยครับผม คุณก็อยู่กับ DirenmaTV ออนไลน์เกมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับเกม The Ragnarok นะครับผม บอกเลยว่าเป็นเกมยอดฮิตในตอนนี้เลยนะฮะ Ragnarok สถานการณ์ตอนนี้เลยครับผมสายฟรีอยู่ได้ไหมสายฟรีอยู่ได้นะครับ เมื่อคุณรับ stamina ช่วงเช้านี้นะฮะ สะสมทุกวัน 6 โมงเช้ากับ 18 นาฬิกานะฮะ ใช้ไปเลย รับใน quest สำคัญสำคัญนะครับผม รับ buff ประจำวันก็ดี นะฮะ เราเดิน quest กันสบายๆ อย่าลืมนะครับผมสำหรับคนเล่น The Ragnarok นะฮะ จะมีกิจกรรมพิเศษนะครับผม เข้ามา check in ล็อก เช็คอินก่อนเลยสิ่งแรกนะครับผม แล้วก็เก็บ stamina เสร็จแล้วคุณไปที่ PVE นะครับผม เคลียร์ด่าน dungeon ก่อนเลย วันหนึ่ง dungeon จะมีทั้งหมดให้คุณได้เคลียร์วันละ3รอบ คุณจะได้เหรียญนะฮะจากการจบ dungeon แล้ว ตรงนี้แหละคือประเด็นสำคัญเลยนะครับ พอได้เหรียญเสร็จเอาไปแลกกล่อง อาวุธแดงรอคุณอยู่นะฮะ เช้านี้ผมก็มาเล่น Knight ลูกรักของผมนะฮะ สาย critical นะครับผม สายดาบสายดาบ อันนี้ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันมาแล้วก็อยากมาลองเซิร์ฟเวอร์ไทยดูเซิร์ฟเวอร์ไทยนี่บอกเลยว่าแจกเยอะมากๆนะครับ แจกเยอะมากๆตั้งแต่ Angel Wing แล้วนะฮะ Angel Wing แล้ว สามารถดาวน์โหลดได้นะฮะ บอกเลยว่ายอดดาวน์โหลดนะ3วัน1ล้านดาวน์โหลดถือว่าคุณภาพนะฮะ เกมคุณภาพด้วย สำหรับเกมน่ารักน่ารัก The Ragnarok นะฮะ ผมยังไม่เช็คอินอะไรบ้างเลยนะเนี่ย อีเวนต์เขาแจกอะไรบ้างในวันนี้นะฮะ มีทั้งแจกทั้งเติมโปรเป็นโปรโมชั่นด้วยนะฮะ สุ่มกาชา มีอะไรฟรีบ้างวันนี้เดี๋ยวเราไปหาของฟรีกันดีกว่าสำหรับสายฟรีนะครับผม อย่าลืมเข้ามา login ดาวน์โหลด เพื่อ เกมใหม่ของเรากันดีกว่านะฮะ วันนี้ผมต้องไปเก็บเหรียญก่อน Knight ผม Knight สายนี้จะเป็น Knight สาย critical นะครับผม ไม่ใช่ Knight สายหอก นะฮะช่วงนี้คนเยอะมากนะฮะเยอะทุกเซิร์ฟเวอร์เลยตั้งแต่ อิสูตพอนทราโมร็อกนะฮะมีหลายเซิร์ฟเวอร์มากนะครับผม นี่ผมอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์อิสูต7นะครับ เช้านี้ผมมาโบแมงป่องเล่นก่อนนะเพื่อเก็บเหรียญนะฮะ บอสพิวนี่นะครับผมเป็นบอสแรกเกิดเลยนะฮะต้อง สำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะฮะบอสพิวนี่ ปึ๊บ เล่นง่ายมากครับ การเก็บเลเวลก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับผมเพราะมีค่า stamina ให้ วันละ120เช้าเย็นนะฮะรวมกัน62 60เช้า60เย็น120สิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนเลยตอนแรกคือ ล่าบอสก่อนครับบอสประจำวันวันละ3รอบเท่านั้นนะฮะ เกมนี้ไม่ยื้อมากนะฮะไม่เสียเวลามากไป วันละ1ชั่วโมงก็คงจะเพียงพอกับการเก็บเลเวลนะฮะ1ชั่วโมงก็เพียงพอเล่นแบบสบายๆนะฮะ แต่ถ้าเราอยากจะเวลไวๆนะฮะเน้น UG bot farm ไปนะครับ แต่การที่เราจะ UG bot farm นั้นนะฮะได้ EXP เยอะไหมก็ไม่ เท่าไหร่นะฮะ ไม่เท่าไหร่ ประเด็นสำคัญคือหอคอยไต่เลเวล แล้วก็เก็บบอสประจำวันนะฮะ นะครับสิ่งที่สำคัญตรงนั้นมีแค่นี้จริงๆสำหรับเกม The Ragnarok นะฮะ มาไปหาบอสพีโอนี่ก่อน บอสพีโอนี่ทุกครั้งนะฮะจะ drop เหรียญมาให้เราทั้งหมด3เหรียญเดี๋ยวเราต้องไปแลกของรางวัลกันนะฮะในวันนี้สำหรับการล่าบอสนะฮะ สำหรับมือใหม่ ที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดีนะฮะ กิจกรรมมันมีหลายอย่างมากครับผมทั้งอีเวนต์ quest หลัก quest รองนะฮะ เหรียญเห็นป่ะฮะจะได้เหรียญได้ item แดงมาด้วย นะครับผมตรงนี้สำคัญตรงนี้สำคัญ สำหรับเกม The Ragnarok ปึ๊บ เดี๋ยวเรารอว่าเราจะไปทำอะไรกันต่อดี skill เป็น Knight ดาบ Knight ดาบ เวลง่ายครับพี่น้องเวลง่ายมากถือว่าภาคนี้เป็นภาคที่แบบคลาสสิกเล่นง่ายนะฮะแต่ข้อเสียขอตินิดนึงฮะ monster ไม่รุมนะฮะทำอาจจะให้เล่นแบบ เซ็งๆได้นะฮะหอคอยหอคอย หอคอยเดี๋ยวเริ่มไปต่อสู้กันดีกว่า นะฮะ ตอนนี้ผมถึงด่านที่43ละหอคอย ไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะแต่เก็บค่า stamina ตรงนี้ไว้นะฮะ stamina ใช้ให้มันคุ้มค่ากับ monster กับ quest หลักด้วยหรือไม่ก็เป็นการไต่หอคอยดีๆนะครับผม ตรงนี้แหละด่านตรงนี้แหละเป็นการเก็บเลเวลที่รวดเร็วสำหรับหอคอยนะฮะ เห็นปะปุ๊บได้ EXP ที 20,000 กว่า 67,000 อย่างเงี้ย ถ้าวันหนึ่งเราไต่เยอะๆนะฮะพอแต่ที่เราไหวนะฮะ เราก็จะได้ EXP ด้วยนะครับผม นะฮะ ไปถึง43 quest เกมนี้ไม่ต้องรีบเล่นนะพี่น้องนะเรื่อยๆนะฮะอย่าไปกดดันตัวเองกับเกม The Ragnarok นะฮะเล่นได้เรื่อยๆจริงๆปึ๊บ อันนี้คือประเด็นสำคัญของเกมนะครับผมหอคอยไต่เลเวล บอส ฟาร์มนิดหน่อยนะฮะฟาร์มนิดหน่อยขับเคลื่อนกันไปเรื่อยๆนะฮะวันละเวล2เลเวลนะครับ วันละ1เวล50วันก็50เวลแต่มันช้าไปอันนั้นอ่ะ มันต้อง วันละ 3-4 เวลไปนะฮะ เน้นทำของฟาร์มนะครับผมไม่นานไม่นาน1อาทิตย์70ได้ไม่นานนะฮะ บอกเลย นะครับ เห็นปะปุ๊บโบ สบายสบายนะฮะ อุ๊บได้ละ EXP ได้ต่อเนื่องนะฮะในช่วง stamina ตัวนั้นนะฮะ ช่วง stamina ตัวนี้แหละฮะปล่อยเต็มไปเลยนะครับผม แต่ผมคิดว่า stamina ไม่น่าจะคิดนะฮะ จากคะแนนตรงนี้นะครับผม54น่าจะต้องไปฟาร์ม monster ในฟาร์มใน map แต่ถือว่าเรายังไหวอยู่นะฮะมาเก็บตรงนี้ไปก่อน นะครับแล้วก็รับค่าคะแนน EXP หอคอยด้วย เพื่อให้เรานั้นได้ EXP ที่ดีขึ้นนะฮะ มันจะรวดเร็วทันใจเห็นปะ EXP แตกรัวๆอ๋อค่า stamina ไม่คิดนะครับผมค่า stamina ไม่คิดนะฮะไม่รวมด้วย อันนี้คือหนึ่งอย่างที่เราต้องฝ่าฟันกันไปกับเกมนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อนะฮะว่าเราจะไปฟาร์มยังไงให้มันรวดเร็วนะฮะ จะฟาร์มไงให้มันรวดเร็วแล้วก็ อาชีพ Knight ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าเล่นอีกอาชีพหนึ่งสำหรับผมนะผมคิดว่าระยะไกลนะฮะ ด้วยระบบตัวเกมมีระบบ หลายๆอย่างนะฮะ เอาแค่นี้ก็พอมั้งวันหนึ่งค่อยๆไต่ไป ไต่เยอะมันจะค่อนข้างที่แบบEXP เหรียญไอ้ตัวนี้เหรียญเก็บ เหรียญเงินนี่คือเอาไปแลกกล่องของขวัญ ของรางวัลดีๆด้วยนะฮะ กลับเมืองก่อนนะฮะ เอาแค่นี้พอครับพี่น้องเอาแค่นี้พอนะฮะ วันๆไม่เอาอะไรมากนะฮะรับ EXP ไปอีก 75,000 นะฮะ เดี๋ยวค่อยไปท้าทายกันใหม่ในวันต่อไปก็ว่ากันไปนะฮะกับกิจกรรม quest ตรงนี้นะฮะสามารถสำเร็จได้ด้วยเพชรแดงนะครับผมคุณมีเพชรแดงคุณก็สามารถสำเร็จได้โดยอัตโนมัตินะฮะ EXP ถ้าอยากได้ EXP เนาะ46นะฮะ46แล้วฮะสแตมแนะนำ ปึ๊บ เข้าร่วม Adventure ได้เด่นเห็นป่ะวันหนึ่ง3รอบนะฮะ ตรงนี้สำคัญมากพี่น้อง เน้นๆเลยกับ Daily Dungeon นะฮะเน้นๆกันเลยสำหรับบอสตรงนี้นะฮะ ไม่มีอะไรมากสำหรับผู้เล่นใหม่ก็รับของรางวัลไปแจกประจำวันรายสัปดาห์กิจกรรมต่างๆนะพี่น้องสำหรับเกม The Ragnarok ด้วยนะฮะ เบิร์บ Time Packet Time Packet นะฮะเพชรแดงสามารถ เก็บไว้ก่อนนะฮะเก็บไว้ก่อน โบนัสออนไลน์มีอะไรแจกไหมฮะ เข้ามาเช็คอินก็รับของรางวัลไปตามนั้นนะฮะ ยิ่งออนไลน์เยอะสะสมช่วงเวลาในการออนไลน์ก็ได้รับของรางวัลนะฮะ นะครับเรื่อยๆนะครบ120นาที 50,000 โอ้โห ต้องบอกว่าจุใจนะพี่น้องจุใจด้วยสำหรับการแจกของรางวัลนะฮะ เราพยายามเดิน quest ไปเรื่อยๆนะฮะเดิน quest ไปเรื่อยๆ stamina นะฮะเก็บเอาไว้ใช้กับพวกหนอนดูดิ วันนี้ผมเคลียร์หนอนก่อน54 stamina นะดูดิมันจะลดไหม ไม่ลดนะฮะตัวหนอนตัวนี้ไม่ลดนะฮะ แปลว่า2ตัวลดตัวหนึ่งไหม2ตัวลด1ตัวนะฮะกับค่า stamina EXP ที่เขามอบให้ด้วยนะฮะ วันนี้ ก็โอเคครับพี่น้องสำหรับเกม The Ragnarok นะฮะยังไงก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆด้วยนะฮะเกมสนุกสนุกนะครับผมเล่นได้เรื่อยๆนะฮะ เล่นได้เรื่อยๆด้วย แหมผมก็เพลินไปกับมันนั่นแหละ The Ragnarok อะ โคตรเพลินนะฮะ วัสดุไม่พออีก แหม มีแค่10จะไป craft เยอะก็ไม่ได้นะฮะ craft เยอะอะไรไม่พอ เนื่องด้วยเกมนี้ครับผม มีระบบการสะสมการ์ดด้วยนะฮะระบบการตีบวก ที่แบบโอ้โหถ้าตีบวกพร้อมๆกันจะได้ค่าพลังพิเศษ ผมขออัปเดตตัวละครนิดนึงนะฮะ3 วันเข้ามาผมจะเข้ามาวันละครั้งหนึ่งนะฮะอาจจะไม่ได้ไลฟ์สด กับตัวนี้เท่าไหร่นะฮะ เฮ้ยล้มเหลวยาวๆเลยว่ะ แหม กะจะไม่ให้เกิดกันบ้างเลยเหรอเนี่ย ให้เกิดกันหน่อย ค่าเพชรแดง เก็บไว้ก่อนนะครับค่าเพชรแดงเก็บไว้ก่อนนะฮะ บันทึกรูปลักษณ์ได้ นะฮะ บันทึกรูปลักษณ์ไว้ก่อน เนี่ยสบายๆพี่น้อง นะครับ ถามว่าคนสมัครมาใหม่เนี่ยแป๊บเดียวโหดไหมเอาจริงๆ2 วันก็ เอาจริงถ้าเล่นจริง2 วัน50แล้วนะ จริงๆ2 วัน50แล้วนะเกมนี้ คือไม่เครียดมากนะฮะบอกเลยเกมนี้ไม่เครียดจริงๆชิวๆสบายๆ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันใหม่นะครับถ้ามีอะไรดีๆนะฮะ บอสโรคนะฮะอย่าลืม หลายคนล่าบอสโรคจนเป็นชีวิตจิตใจนะฮะแต่ผมยังไม่ได้ล่าเลยนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวกลับมารับชมมันใหม่ ใน ช่วงหน้าด้วยนะครับผมสำหรับถ้ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ The Ragnarok สำคัญสำคัญเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผมอย่าลืมในทุกๆวันล่าบอสด้วยเก็บเหรียญแลกของรางวัลนะครับผมอย่าลืมไอ้ตัวนี้สำคัญมากนะฮะสำหรับการที่เราจะ ล่าบอส PVE นะครับผม บอสแล้วเราไป shop เอาไปแลกของรางวัลทางนี้นะฮะ <coughs> กล่องแดงอยู่ไหนจ๊ะ เราเก็บได้30ใช่ไหมฮะ30แลกอาวุธ40นะฮะถ้าเรายังมีอยู่นะฮะอาวุธ40อย่างเช่นเรา ซื้อกล่องเนี้ยฮะ1กล่อง นะครับใช้ โอเคเราสามารถเอาของ Knight มาเนี้ยผมซื้อของ Knight ละ Swordman แล้ว1แลกนะฮะ ใช้เลยนะครับผมคุณสามารถเอาของ ได้เลยนะฮะ สมมติว่าเราจะเอาอะไรนะฮะอะไรที่สำคัญสำคัญสำหรับ สายนี้นะฮะสายดาบใช่ไหม401นะฮะดาบตัวนี้สำคัญนะฮะเอามาให้มันเลยได้เลยแต่ถ้าเราเล่นไนท์หอก แหม300เพชรเนาะ ผมก็เพิ่ง จริงๆหอกกับดาบเนี่ย หอกก็น่าเล่นนะฮะ หอกก็น่าเล่นดาบก็น่าเล่นนะฮะ หอก401นะฮะ หอก401หอกใหม่40ดาบ critical 401อันนี้ก็สำคัญนะฮะ เอาดาบไปก่อนแล้วกันแรกไป1โอเคเมื่อเราได้ดาบแดงนะฮะ ไอ้ของบอสพวกนี้สามารถขายได้ด้วยนะพี่น้องนะขายได้ด้วยนะ เอาตรงขายได้นะฮะ ของบอสดาบ40ดาบ40ตัวนี้ดีกว่า ดาบ40ตัวนี้ดูดีกว่าอะไรไหมดีกว่าของซื้อในช่วงแรกนะฮะ ติดตั้งก่อนนะฮะเพิ่มค่าพลังนะฮะ เพิ่มค่าพลังเดี๋ยวแป๊บนึงละเราได้ดาบใหม่มาใช่ไหม ตะกี้เราได้ดาบใหม่มา ค่าพลัง400อยู่ไหนเอ่ย ค่าพลัง400อยู่ไหนเอ่ย เปิบดาบที่เราได้มาใหม่ อยู่ไหนเนาะ ดาบ400นะฮะเราก็มาใส่ มันจะมีค่าอัปเกรดที่บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันดีกว่านะ อันนี้มันดีกว่านะคือมันจะเป็นค่าโปรแกรมที่มันแนะนำมานะฮะ ว่าเราต้องแบบ ซื้อมา แล้วก็สวมใส่ ของแดงนะฮะ ของ Knight Critical นี่มันต้องเป็นดาบแดงเนาะ ดาบแดง Knight Critical นะฮะนี่ฮะดาบแดงติดตั้ง เฮ้ย สรุปดาบซื้อดีกว่าเหรอเนี่ยเอาตรงๆ <laughs> ดาบซื้อดีกว่าเหรอ อันนี้มัน401นะฮะ401นะครับผมแต่ค่าพลัง ดันเบากว่า ไม่น่าจะเบากว่านะครับน่าจะแรงกว่านะ อันนี้คือดาบแดงช่วงเวล40ที่เราไปแลกของขวัญมาเนาะ ผมว่ามันโอเคเลยล่ะ จริงๆถ้าเราอยากเล่นสายหอกเราก็ ค่อยๆเปลี่ยนทีละสับทีละอย่างนะฮะ rate ในการ critical ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คืออาวุธความแรงของอาวุธ40นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้แหละผมว่า สำเร็จ จริงๆผมว่าสายหอกมันกว่าจริงๆพี่น้องถ้าเปรียบเทียบไนท์นะ สายหอกมันกว่า นะฮะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าเก็บเหรียญใหม่นะฮะเก็บเหรียญใหม่ เรายังสับสนกันว่าเราจะเล่นหอกหรือดาบดีนะฮะ แต่ถ้าเรารอเลเวล60เก็บทีเดียวก็ได้นะฮะ เก็บทีเดียวก็ได้กับ shop เพราะมันเท่าไหร่อย่างละ20เหรียญแป๊บเดียวพี่น้องบอส3ตัวก็เท่าไหร่9เหรียญละ ถ้ารอเลเวล60เลยนะฮะก็ประมาณ60เหรียญต่อครั้งหนึ่งนะฮะ มีความเข้มข้นขึ้นนะฮะเดี๋ยวรอเลเวล60ดีกว่านะฮะ อาวุธชิ้นต่อไปน่าจะเป็นหอกเวล60นะฮะ โอเควันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับกับเกม The Ragnarok นะครับขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุขเด้อกับ The Ragnarok เกมดีๆที่มาใหม่นะฮะยอดดาวน์โหลดแบบเลยว่ากระจุยมากนะฮะ1 ล้านดาวน์โหลดไม่น้อยเลยนะพี่น้องนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ